เด็กโต เด็กเล็กเด็กเริ่มโต ม.1 ม.2 ก็ เจ๊งครับ <laughs> ผมก็ ตกงาน ทรงนักเรียนก็จะไม่คืนกันถ้าคนที่ออกมันจะไม่สวยนะครับดูตลก ที่เราอยู่เมืองร้อนจะร้อนสุดๆ ข้างบนเราก็ใช้เบอร์ 3 2 เบอร์ 4 เบอร์ 1 แล้วแต่เด็กเล็กเด็กโตนะครับเลือกเอา เบอร์ 1 เด็กโตก็ เบอร์ 3 4 5 วันนี้เราจะมาเสนอทรงนักเรียน เด็กโตครับ ไม่ใช่เด็กเล็กเด็กเริ่มโตแล้วม.1 ม.2 ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นก็ ปิดฟันโยกกับปิดคันโยก ไถตรงนี้เราต้องมีแป้งนะเราอยู่เมืองร้อนครับ มันจะเป็นจุดสตาร์ทได้ดีนะ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทาแป้งมันจะหนืดเหนียว นี่ ถ้าอยู่เมืองร้อน จะมีเหงื่อออกแล้วก็เหนียวหนึบ ทรงนักเรียนที่เคยถ่ายให้ดูมันจะมีอยู่ หลายๆแบบอย่างต้องเป็นตัวอย่างที่ถ่ายดู ให้เลือกดูเอาเองอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ตัดช้าๆครับไม่ให้ เร่งสำหรับสอนคนที่เก่งแล้วดูแล้วก็อุบปากนะครับอันนี้จะถ่ายให้ดูสำหรับท่านที่ต้องการเรียนโดยที่ ยังไม่เคยตัดนะครับก็ช้าๆให้ดู เป็นวิทยาทาน ถึงด้านตรงนี้เชือกเบอร์นี้ จะเอาแปรงหรือเอาหวีก็ได้ครับไว้ขูดเวลาติดตรงนี้ มันอยู่ที่เส้นผมด้วยนะครับก็ ผิวหนังจะหนืดๆหน่อยนะครับ ครับต่อไปเราก็ใส่เบอร์ 1ช่วงนี้ เพื่อที่จะ หาจุดเชื่อมอีกทีครับเพื่อให้ด้านข้างตรงนี้ ไม่เป็นรอย กะลาครอบก็เอาเบอร์ 1มานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเอา 0.5 ก็มาลบอีกทีหนึ่ง ก็หวีผมดู เงาของมันนะครับ ตัวนักเรียนถ้าตัดแล้ว ตรงช่วงต่อตรงนี้ถ้า ไม่เนียนไม่กลืนกันมันจะเป็น กะลา ครอบเป็นขอบ ตอนนี้มาถึงข้างบนครับ ใช้เบอร์ 3 number 3 คัดเบอร์ 3 บางท่านจะใช้หวีใหญ่ ก็ได้ครับ ผมจะใช้เบอร์3เด็กโตครับโตขึ้นมาหน่อยถ้าเด็กโตกว่านี้จะเป็นวัยรุ่นก็เบอร์4เบอร์4เบอร์5ก็ได้นะ เบอร์5เบอร์4กำลังดีเด็กโตเยอะ เด็กเล็กก็ใช้เบอร์2ครับเด็กเล็ก แต่ป.1อนุบาลนี่ประมาณเบอร์2ป.4 ป.5 ป.6 ม.1ก็เบอร์3เด็กโตแล้วถ้าสั้นไปก็จะดูเดือดไถๆข้างบนนี่ช้าๆได้ ย้อนเส้นผมไว้วันนี้ ครับเมื่อกี้เราเบอร์3ตรงนี้ครับส่วนนี้เราก็ใส่เบอร์4ก็ได้เราจะพอแค่นี้พอนะ เบอร์4 จะไปแก้กันนิดนึง หรือถ้าจะเอาสั้นเลยก็เบอร์4ยันหน้าก็ได้ครับ ทำงานสั้นมากก็4 5 เบอร์5ไม่มีก็ใช้หวีใหญ่ หรือแบนใหญ่ใช้เป็น ไปย้อนไป ไว้สั้น ติดตรงนี้ อันนี้ก็คือหวีใหญ่ที่เราจะใช้กำหนดครับ เราฟันให้ชิด ครับหลังจากที่เราตัดเมื่อกี้แล้วเราก็ ปัดทำความสะอาด ให้ทั่วก่อนยังไม่เสร็จนะ ก็จะดูรอยที่ยังไม่เรียบอีกนิดนึง แล้วเราก็ มาเก็บ มองด้วยสายตาด้วย ให้กลมกลืนนวลเนียนที่สุด ก็จะได้ ทรงนักเรียนที่ไม่ ครับสองข้างที่เราตัดไปหนึ่งแล้ว เราทำใส่คืน ตัดขาดก็ดูเอาเป็นคืน ชิดไถๆ ช้าๆเบาๆก็ได้ครับรีบๆก็ ตามคน เปิด ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับทรงนักเรียน ของเราในแบบ หล่อขึ้นเยอะ ยิ้มหน่อยครับนายแบบของเรา หล่อใช่ไหม ขอให้ตัดตามนี้ที่บอกครับก็จะได้ทรงนักเรียนแบบนี้ ขาวนวล สดใส จะใช้เบอร์1รองก็ได้เบอร์2ถ้านักเรียนที่โตแล้วบางครั้งเขาไม่ต้องการเกรียน เพราะเขาจะว่าโชว์สาวๆ หัวเกรียนก็อาจจะ หาว่าเขายังไม่เป็นหนุ่มนะครับ ก็เลยต้องลองหวีถ้าไม่ผิดกฎโรงเรียนนะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนตัดผมนะครับ ก็จะมีนายแบบมาให้อยู่เรื่อยๆ สำหรับท่านที่หัดตัดจนเป็นแล้วก็ ช่วยไปตัดให้กับคนยากจนคนเฒ่าคนแก่บ้างนะครับ เพื่อจะได้กุศล ถึงตัวท่านด้วยครับ อันนี้เป็นการสอนที่ไม่ปกปิดครับให้เห็นทุก ขั้นตอน ใช้ได้จริงครับประหยัดเงินได้ด้วยถ้าท่าน มีงบน้อยมีลูกชายหลายคนก็ประหยัดได้ แต่ให้ไปอุดหนุนทางร้านบ้างนะครับเดี๋ยวทางร้านก็จะเจ๊งเอา <laughs> ถ้าท่านเป็นช่างตัดผมทุกบ้านเดี๋ยวช่างตัดผมก็อด ตกงานอีก ส่วนนักเรียนถ้าตรงนี้ไม่กลืนกันถ้าเป็นขอบมันจะไม่สวยครับดูตลก ยิ่งก็ดูหม่ำจกมกอีกบางครั้งตลกก็ล้ออีกครับ ข้างบนเราก็ใช้เบอร์3 2เบอร์4เบอร์1แล้วแต่เด็กเล็กเด็กโตนะครับเลือกเอาได้ เลือกได้ครับเด็กเล็กก็เบอร์1เด็กโตก็ เบอร์3 4 5แล้วแต่ความพอใจของท่านครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านสนุกกับการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สวัสดีครับ